Xiaomi สิบห้า Ultra กับ vivo X สองร้อย Pro จะเลือกตัวไหนดี คลิปนี้ผมจะมาสรุปสเปคให้ได้ฟังกันเผื่อใครที่กำลังเล็งระหว่าง สอง รุ่นนี้อยู่ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลย เรามาเริ่มกันที่หน้าจอกันก่อนเลยนะครับ Xiaomi สิบห้า Ultra จะมาพร้อมกับหน้าจอ แอล ที พี โอ AMOLED Display ขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสาม นิ้ว ใช้กระจกเป็น Xiaomi Shield Glass สองจุดศูนย์ รองรับ refresh rate เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ หน้าจอดันความสว่างสูงสุดอยู่ที่ สามพันสองร้อย nit รองรับ Dolby Vision ส่วนตัว vivo X สองร้อย Pro ก็มาพร้อมกับหน้าจอ แอล ที พี โอ AMOLED Display เช่นกัน แต่หน้าจอจะขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อยอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว รองรับ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เหมือนกัน หน้าจอดันความสว่างสูงสุดอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย nit รองรับ Dolby Vision เช่นกัน เรื่องความบางและน้ำหนักนั้น Xiaomi สิบห้า Ultra ความบางจะอยู่ที่ เก้าจุดสี่ มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า กรัม ส่วน vivo X สองร้อย Pro ความบางจะอยู่ที่ แปดจุดห้า มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปด กรัมนั่นเอง ต่อมาเรามาดูเรื่องชิปเซ็ตกันดีกว่านะครับ Xiaomi สิบห้า Ultra จะมาพร้อมกับ Snapdragon แปด Elite ขนาด สาม นาโนเมตร จี พี ยู เป็น Adreno แปดสามศูนย์ ส่วน vivo X สองร้อย Pro จะมาพร้อมกับ MediaTek Dimensity เก้าพันสี่ร้อย ขนาด สาม นาโนเมตร เช่นเดียวกัน จี พี ยู เป็น Immortalis จี เก้าสองห้า และทั้ง สอง รุ่นนี้จะมี RAM และ ROM ให้เลือกเหมือนกันทั้งคู่ ก็คือ RAM สิบสอง จิกกับ สิบหก จิก และ ROM สองร้อยห้าสิบหก จิก ห้าร้อยสิบสอง จิก และหนึ่ง เทราไบต์ แต่จะต่างกันแค่ Xiaomi สิบห้า Ultra จะเป็น ROM ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง แต่ vivo X สองร้อย Pro จะเป็น ROM ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ นั่นเองครับ งั้นเรามาดูเรื่องกล้องกันบ้างนะครับ Xiaomi สิบห้า Ultra จะพัฒนากล้องร่วมกับ Leica โดยเลนส์หลักเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล จะใช้เซ็นเซอร์ Sony Lightyear เก้าร้อย f อยู่ที่ หนึ่งจุดหกสาม มี โอ ไอ เอส ด้วย โดยเซ็นเซอร์จะขนาดอยู่ที่ หนึ่ง นิ้ว มีเลนส์ Ultra Wide ห้าสิบ ล้านพิกเซล f สองจุดสอง มุมกว้าง หนึ่งร้อยสิบห้า องศา จะใช้เซ็นเซอร์ เจ เอ็น วัน และตัวนี้จะมีกล้อง tele ทั้งหมด สอง ตัว ตัวแรกเนี่ยความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล f อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด มี โอ ไอ เอส มาให้ ใช้เซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้าแปด รองรับการถ่าย macro โฟกัสใกล้สุดอยู่ที่ สิบ เซนติเมตร กล้อง tele ตัวที่ สอง จะมีความละเอียดอยู่ที่ สองร้อย ล้านพิกเซล f อยู่ที่ สองจุดหก มี โอ ไอ เอส เช่นเดียวกัน โดยเซ็นเซอร์ที่ใช้จะเป็น เอช พี เก้า และกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล ค่า f อยู่ที่ สองจุดศูนย์ มุมกว้างอยู่ที่ เก้าสิบ องศา รองรับ เอช ดี อาร์ และ Portrait Mode ส่วนงานวิดีโอสามารถถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ แปด เค สามสิบ เอฟ พี เอส ส่วน vivo X สองร้อย Pro จะพัฒนากล้องร่วมกับเลนส์ ZEISS โดยเลนส์หลักเนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์เป็น Sony Lightyear แปดหนึ่งแปด ค่า f อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด มี โอ ไอ เอส มาให้ มาพร้อมกับเทคโนโลยี vivo Camera Bionic Spectrum เพิ่มความแม่นยำของสีให้เหมือนกับตาที่เราเห็น มีเลนส์ Ultra Wide ห้าสิบ ล้านพิกเซล มุมกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา ใช้เซ็นเซอร์ เจ เอ็น วัน ค่า f อยู่ที่ สองจุดศูนย์ มีเลนส์ tele ความละเอียดถึง สองร้อย ล้านพิกเซล ค่า f อยู่ที่ สองจุดหกเจ็ด ใช้เซ็นเซอร์เป็น Samsung เอช พี เก้า และกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล ค่า f อยู่ที่ สองจุดศูนย์ และกล้องของ vivo X สองร้อย Pro นี้จะเคลือบเลนส์แบบ Zeiss T-Star Coating ทำให้ภาพดูใส เคลียร์ คมชัด ลดการเกิด ghost และ flare อีกด้วย ส่วนเรื่องแบตเตอรี่และสเปคอื่นๆนั้น Xiaomi สิบห้า Ultra จะมาพร้อมกับแบตขนาดอยู่ที่ ห้า พันสี่ร้อยสิบ มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์ Hyper Charge และชาร์จไร้สาย แปดสิบ วัตต์ Wireless Hyper Charge ส่วน vivo X สองร้อย Pro จะมาพร้อมกับแบตขนาดอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็ว Flash Charge เก้าสิบ วัตต์ และรองรับการชาร์จไร้สาย Flash Charge สามสิบ วัตต์ครับ ส่วนเรื่องการเชื่อมต่อไร้สาย Xiaomi สิบห้า Ultra จะรองรับ Wi-Fi เจ็ด และ Bluetooth หกจุดศูนย์ ส่วน vivo X สองร้อย Pro จะรองรับ Wi-Fi เจ็ด เช่นกัน แต่จะรองรับ Bluetooth ห้าจุดสี่ นั่นเองครับ สุดท้ายคือเรื่องระบบ โอ เอส นั้น Xiaomi สิบห้า Ultra จะมาพร้อมกับ Android สิบห้า ครอบทับด้วย Hyper โอ เอส สอง และ vivo X สองร้อย Pro มากับ Android สิบห้า ครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส สิบห้า โดยทั้ง สอง รุ่นนี้รองรับการอัปเดตนานถึง สี่ ปีเช่นเดียวกันครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเทียบสเปคระหว่าง Xiaomi สิบห้า Ultra และ vivo X สองร้อย Pro เพื่อนๆคิดว่าจะเลือกตัวไหนดีครับ ลองคอมเมนต์บอกกันได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ